โอ้โห ถ้าประเทศลาวเจริญคือประเทศไทยแบบนี้ มีฝรั่งต่างชาติมาชมวิวเยอะแบบนี้ รวยแบบนี้คงจะดีมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ประเทศลาวเนี่ย ถ้าเจริญเหมือนไทยแบบนี้โอ้โหเจริญรุ่งเรืองมากๆ มีเงินทองให้ ให้ประเทศไทยให้ประเทศลาวพัฒนา น่าจะรวยขึ้นมากมากเหมือนไทยจังเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหดูดู สุดยอดประเทศไทยเมืองไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ เมืองไทยไทยแลนด์ สุดยอดมากๆ ต่างชาติก็มาถ่ายรูปกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ่ายรูปกันเยอะมากเลย ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเรือดินเนอร์เต็มเลยท่านผู้ชม ท่าเรือก็มีเรือดินเนอร์เต็มเลยเนี่ยโห บอกได้เลยว่า ไม่เงียบไม่เหงาจริงๆ ประเทศไทยไทยแลนด์ คลิปนี้เขยไทยจะพาขึ้นไปดูชั้นเจ็ดของไอคอนสยามชมวิวชั้นเจ็ดไอคอนสยามอยู่ข้างบนนะ ตรงที่มี ตัวหนังสือไอคอนสยามภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชม แต่ข้างล่างเนี่ยเคยบอกเลยว่า สวยงามมากๆเลยเนี่ยโอ้ มีคนเดินด้วยท่านผู้ชม มีคนเดินคนนั่งด้วยเศรษฐีอินเดียท่านผู้ชมโอ้เขาจะยกมือแล้วเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่อยู่ทั้งท่าเรือไอคอนสยามท่าที่สองนี่คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม เยอะมากจริงๆเนี่ยเขากำลัง นั่งรอลงเรือดินเนอร์ทุ่มหนึ่งคนเด้อท่านผู้ชม ถึงจะได้ลงเรือดินเนอร์เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะสวยงามมากแบบนี้เลยเนี่ย จะเป็นอุโมงค์ด้วยตรงนี้ ตรงนี้เขาจะจะดูชมวิว น้ำพุไอคอนสยามอยู่ตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามมากเลย ตรงนี้จะมี รูปรูปสรรพสัตว์ เหมือนกวางเนี่ยเขาเอิ้นเซินหงท่านผู้ชม เซินหง เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี้จะเป็นภายในของไอคอนสยามท่านผู้ชม ภายในไอคอนสยาม ก็จะสวยงามมากแบบนี้เลย เนี่ยต่างชาติเดินไปเดินมา อันนี้จะเป็นชั้น จี เนาะ ชั้น จี ของไอคอนสยาม ทางออกทางเข้า มาทางท่าเรือไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้ก็สันจีเหมือนกันแต่จะเป็นหม่องโซนอาหารการกินแล้วท่านผู้ชมนี่ โซนอาหารการกิน บอกได้เลยว่า คนเยอะมากท่านผู้ชม ตกแต่งภายในเนี่ย ดูดาดฟ้าเนี่ยการตกแต่งโอ้โหสุดยอดมากอลังการมากจริงๆคนนั่งกินอยู่บนโต๊ะก็เยอะมากๆเลย เยอะมากจริงๆ จะพาไปดู พาไปดูทางโซนอาหารอีสานท่านผู้ชม ดูอาหารอีสานก่อนเด้อท่านผู้ชม ตามหลังฝรั่งต่างชาติไป ก่อนจะขึ้นไปชั้นเจ็ดไอคอนสยามก็ชมวิวตรงนี้ก่อนเป็นภาษาอังกฤษเคยไทยอ่านไม่ออกเนาะ แต่บอกเลยเลยว่าคนแน่นมากๆ โอ้โห แน่นมากๆคนเยอะจริงๆ ต่างชาติเขามาเที่ยวไทยแบบนี้แหละห้างดังประเทศไทย แล้วก็มาดูฝรั่งต่างชาตินั่งกินอาหารไทยท่านผู้ชม พระเจ้านั่งกินอาหารไทย บอกได้เลยว่าเยอะมากๆอาหารไทย เนี่ยพระเจ้านั่งกินเยอะมากเลยเนี่ยอาหารไทยก็จะเป็นพวกเส้นเนาะ พวกเส้นข้าวผัด ก๋วยเตี๋ยว ภาษาลาวเรียกว่าเฝอเนาะ เนี่ยโอ้โหมีมวยด้วย อาหารไทย ชาวญี่ปุ่นเกาหลีกินอาหารไทย ฝรั่งก็กินอาหารไทย ลาวก็กินอาหารไทย เที่ยวไทยกินอาหารไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อปลอดภัยไม่เป็นพิษ โอ้โหเห็นไหมครับ คนเยอะมากเลย ผมจะเดินไปทางไหนครับ เนี่ย โอ้โห เยอะมากๆแวะมาดูก่อนอันนี้จะเป็นขนม เกี๊ยวซ่าไก่ อาหารไทย เยอะมากๆ หลังจากนั้นก็มาดูน้ำตกอยู่ชั้นเจ็ดไอคอนสยามท่านผู้ชม น้ำตกที่สวยงามมากๆต่างชาติมาถ่ายรูปกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยน้ำตก ดูเขาจะมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลย เยอะจริงๆ ต่างชาติทั้งนั้นเลย ขอแอบก่อน อันนี้จะเป็นน้ำตกเนาะ เขาเปิดแต่ช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นๆ บอกได้เลยว่าโอ้โห มหัศจรรย์จริงๆ ข้างล่างจะมีร้านอาหารนะท่านผู้ชมเด้อ ร้านอาหารเห็นไหม ต่างชาตินั่งกินเต็มเลย น้ำตกที่ไอคอนสยาม น่าจะหกโมงแล้วช่วงเวลานี้ท่านผู้ชม ต่างชาติเยอะมากๆ เนี่ย โอ้โห สุดยอด สวยไหมครับ สวยมากๆ โอ้โห ถ้าประเทศลาวเจริญคือประเทศไทยแบบนี้ มีฝรั่งต่างชาติมาชมวิวเยอะแบบนี้ รวยแบบนี้ คงจะดีมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ประเทศลาวเนี่ย ถ้าเจริญเหมือนไทยแบบนี้ โอ้โห เจริญรุ่งเรืองมากๆ มีเงินทองให้ ให้ประเทศไทย ให้ประเทศลาวพัฒนา น่าจะรวยขึ้นมากมากเหมือนไทยจังเลยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห ดูดู สุดยอดประเทศไทยเมืองไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ อุ้ย อันนี้มีการ์ตูนอะไรท่านผู้ชมเนี่ย ท่านผู้ชมมีการ์ตูนอะไรเนี่ย ใครไทยไม่รู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ว่าการ์ตูนอะไรเขาเอามาตั้งไว้เนี่ย น่ารักจริงๆ แต่บอกได้เลยว่าต่างชาติชมวิวประเทศไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์นี่เยอะมากๆ โอ้โห เขาจะหาทางเข้าไปก่อน นี่แหละชั้นเจ็ดไอคอนสยาม เขาเจ้าทำกันแบบนี้ เด้อท่านผู้ชมเด้อเมืองไทยไทยแลนด์ สุดยอดมากๆ ต่างชาติก็มาถ่ายรูปกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ่ายรูปกันเยอะมากเลย โอ้โห สุดยอดมากเลยต่างชาติ มาถ่ายรูปกันทั้งนั้นเลย ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย ไทยแลนด์ เคยไทยบอกได้เลยว่า นี่แหละไทยรวยมากๆ โชว์ความรวย ให้ต่างชาติได้รู้ ให้ดู ให้เคยไทยได้ดู โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเรือดินเนอร์เต็มเลยท่านผู้ชม ท่าเรือก็มีเรือดินเนอร์เต็มเลยเนี่ยโห บอกได้เลยว่า ไม่เงียบไม่เหงาจริงๆ ประเทศไทยไทยแลนด์ โอ้โห สุดยอดคือสุดยอด ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมประเทศไทยรวยขนาดนี้ รวยมาก รวยมาก คนไทยร่ำรวยมากๆ เยอะมากๆ เป็นเศรษฐีก็เยอะมากๆ นี่แหละ ดูเอาเลยท่านผู้ชม โอ้โห ใครจะสู้ไทยไหวแบบนี้ ไม่มีใครสู้ไทยไหวหรอกท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดจริงๆ เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาเจ้าตกแต่งใหม่เนี่ย เอาสามารถนั่งดื่มได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นั่งกินนั่งดื่มได้ ประเทศละประเทศไทยรวยแบบนี้ เพื่อนบ้านสู้ไม่ไหวหรอกท่านผู้ชม ถึงยังไงก็สู้ไม่ไหวแน่ๆ ต้องยอมแพ้เพื่อนบ้าน สู้ไทยไม่ไหว ตอนนี้น้ำพุไอคอนสยามเปิดแล้วท่านผู้ชม เปิดแล้วเด้อ โอ้ น้ำพุไอคอนสยาม สวยงามมากๆเลย ต่างชาติตะลึงแล้วท่านผู้ชม ต่างชาติชอบใจมาก โอ้โห สุดยอดมากจริงๆ เขาเจ้าเปิดน้ำพุ ไอคอนสยามนี่มีน้ำพุที่ว่าทำให้ต่างชาติตะลึงได้ โอ้ มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม มีไมเคิลแจ็คสันเต้นด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไมเคิลแจ็คสันจัดการเต้นโชว์เลย โอ้โห คนเยอะมากๆ